มีคนเอาตังมาให้ตาด้วยนะ ฝากตังมาให้ตาด้วยนะ
ครับครับ
นี่นะคะ ตาเดี๋ยวหนูพาไปดูจักรยานไปดูจักรยานของตาก่อน
เดี๋ยวจักรยาน เดี๋ยวป้านี่ก่อน
ค่ะ มี FC หนูนะ ฝากตังมาให้ตาด้วย
เดี๋ยว
นี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายตาเลยนะคะ
พูด ครับถ่ายเลยครับ
นี่นะ จักรยานตาแบบว่ามันพังมาก
ถ่ายเลย ถ่ายเป็นมุ่นเลย
แล้วตาจะเอากลับยังไง
ครับ
เดี๋ยวหนูไปส่ง แต่ว่านี่ อันนี้คือจักรยานที่เราเอามาให้ตานะคะ
จักรยานใหม่เลยนะครับ
ใช่จักรยานใหม่เลย
มันจะค่ายกมือก็ได้หรอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปส่งค่ะ เราไปส่งได้
ยังบอกรู้จักเรื่อง
มีของกินด้วย มีของให้ตาด้วยไหนพ่อออกมา นี่นะคะ
ถ่ายนอกครับ
ตาจะปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ไปขายแตงทุกวันเลย ใช่2 ถุงเลย2 ถุงเลย
นี้
นี่นะคะ เดี๋ยว มีตังจากพี่ทัศนา 2,000 บาท แล้วก็ พี่พัดแพร่อีก700 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่สมทบอีก300 บาทเป็น 3,000 บาทนะ
ครับครับ
นี่พ่อให้พ่อให้นะ ให้พ่อให้ตาค่ะ เดี๋ยวหนูถ่าย ให้เจ้าของตังเขาดูด้วย นี่นะคะ เป็นขอบคุณผู้ใจบุญด้วยนะคะ ผู้ใจดีด้วยนะ ที่ฝากตังมาให้ตา แล้วก็ จักรยานที่เป็นของเรา
ครับ
ที่แฟนคลับเอามาให้เราอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปส่งตาที่บ้านนะคะ ไม่ว่าบ้านตาจะสภาพดีหรือไม่ดีจะร่ำรวยหรือไม่อะไรก็ตามนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นะ เราเต็มใจให้แล้วก็มีเสื้อผ้ามีของกินนะคะ
ไปส่งพูดเลย
จ้าเดี๋ยวหนูไปส่ง
ส่งเลย
เพราะว่าตาจะเอากลับไม่ได้ทั้ง2 คัน เอาขึ้นรถหมดเลย ไปพ่อเอาของขึ้นรถด้วยเลย จ้า มีคนเอาให้หนู
ขึ้นรถ
มื้อนี้ตาบ่ได้มาขายแตงบ่ค่ะ
แต่ชั่วโมงนั่นแหละครับ
อ๋อ ขายเบิดแล้วบ่ค่ะมื้อนี้นะ
ยังเหลือครึ่งเดียวนี่แหละครับ
นี่นะคะ ตาของตานี่ ตาบอดข้างหนึ่งหรือเปล่า
ครับครับข้างนี้ ข้างนี้เลย
ตาเสียข้างหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
นะ หนูต้องถ่ายให้คนที่เขาให้ตังดูว่าหนูไม่ได้เมคนะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราอยากให้ เพราะว่าเห็นสภาพตาแล้วหนูอยากเอาให้นะ
ครับ
คันนี้ก็เอาขึ้นพ่อ เดี๋ยวเราไปส่งตาเลย เอาพิงไปคนละฝั่งได้ไหมพ่อ
ไปคุณไปก่อน เอาไปคุณนั่นไม่ได้ถ่ายครับ
ค่ะ
อันนี้พาไปแกงตรงนี้
ค่ะ
ครับ ยังแกงตรงเดียวครับ
อ๋อขายเรือถุงเดียว
ครับน้อยนี่
จ้า
ผมจะพาไปแกงประเภทเมื่อนั้นนี่แหละมัน
ได้ไหมได้ไหม
อะไรอยู่
มา ไปค่ะ มาตาขึ้นรถค่ะลงไปส่ง เรือถุงเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับช่วยนี่ครับ
จ้า
เดี๋ยว ผมนั่งนี้ก็ได้ จัดการอยู่ ข้างนี้ครับมันลงบัวนี่
มา ค่ะ
ครับ
ยังไม่ปิดเลยครับประตูยังมา
น้ำมันถูกครับ
ปิดแหงจับมอง
มองนี่ครับ
ผม มอง
ครับ
ดีเทคปิดไหม
จริงๆไง
ดึงตัวนี้เปิด ปิดไหม
ไงก็ได้
ไปยังไงต่อ
ทำคลิปกับกล้องไม่ได้เหรอเนี่ย
ไอ้กด
ตอนในเรื่องต่อหน้านะไปจอดหน้าครับยับยับนี่
เสาไฟฟ้านี่บ่ค่ะ
ตายแล้วตายไปแล้ว
ตายแล้วบ่เดี๋ยวถอย
จอดนี่ก็ได้จอดนี่ก็ได้ครับ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวถอยเฮาจอดรถกลางทางโพดเดี๋ยวถอยตายอย่าเพิ่งลงเด้อ
จอดนี่ก็ได้ครับ จอดจะแคมข้างอ่ะจอดไปเองตายไปก็ได้ครับ
ถอยก็ได้จ้ะ ถอยก็ได้
จอดนี่ครับ
หลังไหนครับหลังนี้บอก
นี่หลังกันก็พูดครับนี่ข้างใน นี่กันก็ผูหน้ากันก็เป็นแนวนี่ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
อืม
นี่กระดังกระดังของแม่หรอกแม่มึง
จ้า
ครับจอดเลย
อันนี้ร้านมาค่ะเสื้อเหลืองๆนี่
เดี๋ยวครับจะพอไข่เลย
เดี๋ยวพอเปิดเด้อแอบรถก่อนค่ะ
ไปทางนี้ก็ได้ครับมันเป็นอย่างมันทางอยู่แล้ว
ยานรถมา
เดี๋ยวนี้
เอ้าหลานน้อยติ
ร้านตรง
ป้าลายแต่สองสามคนคุณแม่
มันถอยจากนี้ จอดเลย
ถึงบ้านตาแล้วค่ะเดี๋ยวพ่อ
เปิดเลย ดึงนี่ครับ
ไปช่วยเอารถจักรยานลงนะ
ลงจากรถ
พ่อปิดประตูด้วย มีเด็กด้วยนะคะมีเด็กด้วยมีเด็กด้วย พ่อเอาของลงเอาของลงมีเด็กด้วย <laughs> มีเด็กด้วย มีเด็กด้วยปิดประตูรถด้วยปิดประตูรถด้วยเดี๋ยวแม่ถ่าย นี่มีเด็กด้วยนะคะมีเด็กด้วยนะ จ้า มีเด็กน้อยนั่งเหรอค่ะ3 คนเลย เดี๋ยวนะ
สามบอก
3 คนเลย เดี๋ยวพ่อให้ตังค์น้องซื้อขนมด้วยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยว
300 คนละร้อย
ไหน โอ้อันนี้200นะ
ใช่
อันนี้เลย300เลยนะคะนี่พ่อไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เดี๋ยวพ่อเอาลงมาให้น้องนี่ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนถ่าย เอาวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้วกลัวมากกลัวคนแปลกหน้ามาก นี่ไงให้น้องคนหล่อนี่ไงพ่อ ให้คนหล่อเลยนี่ คลิปนี้ อย่าดราม่านะคะอย่าดราม่าเด้อ เราแค่มีแล้วแบ่งปันนะคะ นี่นะคะน้องคนหล่อคนนี้น่ารักมากๆเลย นี่ตาแกให้พรด้วยนะคะ จ้าตาหนูกลับแล้วค่ะ
รถมาส่งบอกครับ
จ้าหนูเอารถให้เพิ่นหนูเห็นเพิ่นไปขายแต่งชูมือหนูแล้วเอาจักรยานให้
แล้วก็ซื้อให้ครับ
ค่ะ หนูเอาจักรยานมาให้แล้วก็ซื้อแต่งให้เราค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้า
ได้บุญในทาน
ครับ
ว่าเป็น
วันตุปูอยู่แถวนี่
อะไรครับ
เด็กน้อยนี่ <laughs> จ้าบาย
ลานในเรือนเนี่ย